ความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องให้ความสนใจไปที่ฐานของแสนฐานจุดที่หนึ่งขอบคุณท่านนายกสมศรีจันแดงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกรวมกับทีมงานเพชรน้ำป่า เพียงคนสุดท้ายถอยหลังลงกักฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่นางน้อยธรณีลูกหลานเพชรน้ำปาดขอฝากซื้อขอฝากเสียงไว้ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆธงแดงลงธงเขียวขึ้นขอให้ทีมงานเพชรน้ำปาดจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกอย่าหยุดลูกอย่าหยุดไปลูกไป โอ้ยสมบูรณ์อยู่ต้องปล่อยกันแต่หมู่บ้านนี่ หมู่บ้านเลยไปก็ได้ใส่กล้องเพราะเรือวันขยับขยายออกเลยครับพี่น้องขยับขยายออกบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่นางน้อยธรณีลูกหลานแก่นตะวันจงโชคดี ต้องสายไฟได้ฐานหนึ่งหนึ่ง สามสองหนึ่งไป ไปไป ตึงตึงแล้ว รุนแรงเหลือเกินแก่นตะวันรุนแรงเหลือเกิน เจ้าที่วายเจ้าฐาน ลูกหลานเทพนม ร่วมกับคณะครูโรงเรียนไตรข้ามคณะครูโรงเรียนบางสมุน ให้การสนับสนุนบังแสนบางนี้ เทพพนมสร้างสรรค์ ชุดประดับจากพญออดทางบ้านกูกาสิง อ้าวแกเขาหาแม่เฒ่าแกเขาหาพ่อเฒ่าอยากได้ชุดประดับติดต่อพญออดได้ ธงเขียวครับธงเขียว สัญญาณธงสีเขียวโบกสะบัดขอให้ทีมงานเทพพนมจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป หลังหนึ่งหลังไป เดินตึงแล้ว
ครับความพร้อมครั้งนี้นะครับจากโรงเรียนไตรคามสามัคคีกับโรงเรียนสมุน นะครับท่านผู้อำนวยการไกรเพชรจันแดงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไตรคามนะครับท่านผู้อำนวยการสุ
นี่ นาทีและความไว้วางใจมอบให้กับทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้ารองกเกษมสันจุไรวัฒน์สุทธิ ขอฝากซื้อขอฝากเสียงไว้ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงสะ ธงแดงลงธงเขียวขึ้นขอให้ทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสนจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลงไป ไปลงไป เอาละ
สำหรับบางนี้นะครับเป็นของรองนายกเกษมสรรจุลวัฒน์สุทธินะครับมอบให้พี่น้องชาวตำบลบัวโคกและท่านผู้มีเกียรติ
พี่น้องให้ความสนใจไปที่ฐานที่หนึ่ง ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป โอ้ยงามดีพอเลย
ไปแล้วครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกนะครับนำโดยท่านปลัดอนันต์นวลมาทางหัวหน้าส่วนทางหัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับ
สุดยอดของการเดินทาง บอกบอกเจ้าเจ้าที่เจ้าทางบอกเจ้าแม่นางน้อยธรณีลูกหลานบ้านหัวแรกร่วมกับทีมงานสถานีแห่งนี้ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้โลกซาซาทำเวลาได้หลายๆธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดขอให้ทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสนจงโชคดี สาม สอง หนึ่งไป
ขึ้นสู่ท้องฟ้าตอนนี้นะครับเป็นทีมงานจากหมู่ที่สิบบ้านหัวแรกโดยท่าน สุทัศน์กาการดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบนะครับ
เวลาเป็นผู้สั่งสรรค์ เรียบร้อยแล้วถอยออก ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานเทพเวลาจงโชคดี สาม สอง หนึ่งไป ไป ไป ไป
ครับที่ขึ้นสู่ท้องฟ้าในสักครู่นะครับเป็นของนายกสมจิตนามสว่างและนายก
บัวโคกประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นาทีและก็ไว้บ้านใจหน่อยกับทีมงานเบิกฟ้าณบ้านแก่จากตำบลสายแก้วอำเภอพระนมไพรเป็นผู้สร้างสรรค์
กำนันทองอรุณสาแก้วนะครับก่อนที่จะขึ้นมีตารางหางเรื่องให้ช่องไว้ด้วยครับ
ขอทีมงาน เบิ ฟ้านักก้อนแก่จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ท่านกำนันธรณีสาแก้วนะครับที่ส่งบั้งไฟ
เตะขาเด้อเบิกฟ้าแต่งไฟมาให้ เดินทางกระตุกขา